สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายนะคะ ประจำอยู่ Ford พระประแดงค่ะ ในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ ด้านข้างเก่งกี้เลย พามาพบกับพี่ใหญ่สุดในรุ่นเลยค่ะ ตัวนี้เห็นด้านหน้าก็รู้เลยนะคะ ว่าเป็นรุ่นอะไรถูกต้องเลยค่ะ Next Generation นะคะ Ford Ranger Raptor นั่นเอง รุ่นนี้ค่ะเขามาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะเบนซิน 3.0 ลิตรค่ะ ตัวนี้เป็น Twin Turbo นะคะ Eco Boost มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติค่ะ 10 สปีด รุ่นนี้ค่ะมีสีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 4 สีนะคะ สีปกติสีดำและสีขาวสีพิเศษจะเป็นสีส้มและสีเทาราคาตัวรถบวกเพิ่ม 10,000 บาท สุทธิวันนี้ค่าตัวน้องค่ะอยู่ที่นะคะ1 ล้านค่ะ929,000 บาทนั่นเอง เดี๋ยวพามาชมรอบคันในวันนี้นะคะ ว่าจะหล่อขนาดไหนค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลย ขออนุญาตเริ่มจากด้านบนละกันนะคะ ไล่จากด้านบน ด้านบนค่ะ อันนี้ที่เห็นไม่ใช่สกู๊ปนะคะ สวยมากๆเลย ลูกค้าเลือกติดนะสติกเกอร์ นะคะ ตัวนี้สติกเกอร์ของเจ้าสำนักนะคะบอยปากน้ำนั่นเอง นะคะพี่ๆรู้จักแน่นอนค่ะ ก็เลือกเป็นสีดำเงานะคะ และมีคำว่า Raptor ด้านบนนั่นเองสำหรับจมูกด้านบนระบายความร้อนจากห้องเครื่องตัวนี้มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ด้านหน้าค่ะ กระจังหน้าที่เป็นต้นแบบนะคะ ในการตกแต่งใน Next Gen Ranger หลาย ๆ รุ่นนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวกระจังหน้าของเดิมๆจากเขาเลยแต่ที่ไม่เดิม นั่นก็คือลูกค้าเลือกเพิ่มมิติค่ะของตัวสติกเกอร์ด้วยการติดสติกเกอร์นะคะ ด้านหน้าตัวอักษรค่ะ เป็นสีเทานั่นเอง ตัวนี้ค่ะมีกล้องนะคะ 360 องศานะคะ นี่มีกล้องมาให้นะคะ อยู่กระจังหน้า แล้วก็ไฟหน้าค่ะ รุ่นนี้ค่ะไฟหน้าเขานะคะเป็นระบบ Matrix LED ค่ะ ซึ่งมีระบบนะคะป้องกันปรับมุมลำแสงให้อัตโนมัติค่ะ และมีระบบป้องกันไฟแยงตามาให้ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ และมีระบบ Auto High Beam เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะมาให้ค่ะ ไฟ Daytime Running Light แสงสีขาวนะคะ มีมาให้เลย มาต่อกันที่ด้านหน้ายังไม่หมดค่ะ พี่ใหญ่วันนี้หล่อมากๆเลยสำหรับรุ่น Raptor ค่ะเขาก็จะมีกันชนด้านหน้านะคะที่เป็นสีดำแบบนี้ค่ะ สีเดียวกับตัวกระจังหน้าเลย ตัวชายกันชนค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีเงินนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ไฟตัดหมอกเป็น LED สำหรับแผ่นกันกระแทกใต้ท้องเครื่องนะคะ รุ่นนี้บอกเลยว่าพิเศษกว่ารุ่นอื่นนะคะ มีความแข็งแรงทนทานนะคะ พร้อมที่จะลุยได้อย่างเต็มที่เต็มสมรรถนะของรถที่มีเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะขุมกำลังบอกเลยค่ะว่าเยอะมากๆเลยนะคะ397 แรงม้า และแรงบิดถึง 583 นิวตันเมตรค่ะ สำหรับด้านข้างค่ะ ตัวรถนะคะคิ้วล้อหล่อๆเท่ๆแบบนี้ค่ะ สไตล์ Raptor นั่นเองค่ะ สวยงามมากๆตัวชิ้นงานเป็นสีดำด้านนะคะ ต่อที่ล้อเลย หล่อขนาดนี้ไม่เปลี่ยนล้อไม่ได้แล้วค่ะ ล้อวันนี้นะคะ ลูกค้าก็เลือกเปลี่ยนค่ะ เป็นแม็กนะคะ Fuel Saber นั่นเองค่ะ ขนาดรอบวง 20 นิ้วแม็กที่ลูกค้าเลือกนะคะ ก็เป็นหน้าดำนะคะ ตัดด้วย milling สีเงินนั่นเอง จับคู่กับยาง BF ค่ะ ซีรีส์ยางวันนี้จะอยู่ที่ 285 55 R20 ค่ะ และสำหรับพี่ใหญ่ค่ะ ช่วงล่างเขามาพร้อมนะคะกับตัวโช้ค Fox ค่ะ ตัวนี้เป็นโช้ค Fox นะคะเป็น Internal Bypass นะคะ ขนาด 2.5 นิ้วค่ะ แบบ Live Valve นะคะสามารถปรับค่ะ ตามการใช้งานได้แบบ Real Time เลย กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวค่ะ กล้อง 360 องศา ไฟส่องสว่างข้างตัวรถมีมาให้ค่ะ กันสาดค่ะ กันสาดแท้ของทางฟอร์ดนั่นเอง มือเปิดค่ะ สีเดียวกับตัวรถ คันนี้ค่ะติดเบ้ารองมือเปิดนะคะ แบบฟิล์มใสของ Ultimate เลยค่ะ แล้วก็สำหรับบันไดค่ะ บันไดข้างนะคะ ตัวนี้ก็ไม่เหมือนรุ่นอื่นๆเลยนะคะ บันไดข้างตัวนี้ค่ะก็ เป็นอลูมิเนียมนะคะ แต่พ่นพื้นผิวกันลื่นนะคะ ตัวนี้ก็พิเศษเลยนะคะ สไตล์ Raptor นั่นเอง เดี๋ยวให้ดูค่ะสติกเกอร์ที่เห็นรอบคันนี้นะคะ บอกเลยว่าพิเศษมากๆเลยนะคะ ลูกค้าเลือกออกแบบนะ ส่งรูปแบบของสติกเกอร์ให้นะคะ อันนี้ก็เลือกติด จากเจ้าสำนัก บอยปากน้ำนั่นเอง สวยงามแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เลือกติดนะคะตัว roller shutter นะคะ ไฟฟ้า ของเจ้าดังเช่นเคย Hamer นั่นเองค่ะ สีดำแบบนี้นะคะ เป็นไฟฟ้านะคะตัวนี้ และสำหรับฝาท้ายค่ะ ฝาท้ายนะคะ ตัวนี้ก็มีสติกเกอร์ลายกราฟิกนะคะ รวมถึงเพิ่มความโดดเด่นให้ฝาท้ายค่ะ ติดตัวอะคริลิกนะคะ สีอะคริลิกเลือกเป็นสีดำเงานั่นเอง โลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่ค่ะ มีกล้องถอยหลังฝั่งใต้โลโก้ค่ะ กันชนท้ายค่ะ มาพร้อมกับท่อคู่แบบนี้เลยสำหรับท่อคู่นะคะบอกเลยว่าสามารถนะคะปรับนะคะได้ถึง 4 โหมดด้วยกันตัวเสียงท่อก็จะไปสัมพันธ์กันกับระบบนะคะการขับขี่นั่นเองปรับได้ 4 โหมดค่ะ เป็นแบบโหมดปกตินะคะ แบบเงียบค่ะ แบบสปอร์ตและ สุดท้ายค่ะ บาฮาเลยค่ะ ไม่มีนะในรุ่นไหนเลยนะคะ รุ่นนี้มีมาครบเลยจริงๆค่ะ ช่วงล่างนะคะ ด้านท้ายค่ะ ก็จะเป็นแบบ live valve นะคะสำหรับขอโทษค่ะ ช่วงล่างค่ะตัวนี้นะคะ ด้านท้ายจะเป็นแบบวัดลิงก์นะคะ แล้วก็สำหรับช่วงล่างต่างๆค่ะ ตัวเสื้อสูบก็ดีนะคะทำจากเหล็กกาไฟค่ะ มีความแข็งแรงทนทานกว่ากระบอกสูบนะคะ เสื้อสูบอื่นๆเลยถึง 75% ค่ะ วันนี้พามาชมนะคะ รูปแบบการตกแต่งในวันนี้นะคะ ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าชอบกดไลค์นะคะ ชอบกดแชร์อยากมีคนดูแลทักมาหากันนะคะ สนใจ Next Generation นะคะ รุ่นไหนอ่ะ สามารถทักทายสอบถามตามช่องทางที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้เลย และถ้าชอบรูปแบบการตกแต่งแบบไหนค่ะ เข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ ค่ะ และทางเพจ Facebook นะคะ Promotion Ford รับชมแล้วอย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย